มาบูไฮ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของอิงฟ้า พาแตก มิส พี จี ประเดิมเกมแรกด้วยเกม Piggy Gold เรียกได้ว่าวันนี้อิงฟ้าจะมากินหมู มาดูสิว่าเฮียจะแจกอั่งเปาให้อิงฟ้าเท่าไหร่ มาด้วยทุนหลักพัน ใช่ค่ะทุกคน ด้วยทุนหลักพัน เริ่ม bet เลยที่ไม้ละหนึ่งร้อยบาท ดูสิ เข้ามาแล้วสามร้อยโอ้โห นี่คือเล่นแบบไม่ได้จังหวะนะ เล่นแบบไม่ได้จังหวะนะ มาแบบเกมเร็วเลยเข้าแล้วครั้งแรกสามร้อยโอ้โห มันยากมันจอนมันยอดมา <laughs> ไปค่ะ ไปต่อ อย่ารอ มา จังหวะเริ่มไม่ดีแล้วทุกคน จังหวะเริ่มไม่ดีแล้วตอนนี้อ่ะยังเข้าอยู่ ยังเข้าอยู่ นั่นสิเฮีย อิงฟ้าเพิ่งมาก็ ใจดีกันหน่อย อิงฟ้าเพิ่งมาก็ใจดีกันหน่อย ลดไม้สักหน่อยนะ เหลือห้าสิบ ตอนนี้ได้คูณสองนะ จังหวะนี้คือฟ้าได้คูณสอง ขอ ขอ อืม โอเค โอเค ตั้งสติเข้าใจแล้ว อิงฟ้าเข้าใจแล้วทุกคน เราจะต้องหาจังหวะในการหมุนและเลือกเบ็ดไม้เบาดูเชิง เบ็ดไม้เบาดูเชิงดูสถานการณ์ เนี่ย แล้วมันจะเข้าแบบนี้ เราต้องดูเชิงว่าจังหวะไหนเฮียปล่อยเฮียให้อั่งเปา เราต้องรีบรับ เพราะมันเข้าแบบนี้ คูณสอง ประทัดคูณสองอะ ไปต่อไม่รอแล้วนะ ไปต่อไม่รอแล้วนะ อีกไหม เข้าอีก ร้อยห้าสิบ เบ็ดไม้ละห้าสิบอะ มาว่ะ มาว่ะ โอ้โห เฮีย เรียกได้ว่าเนื่องจากเทศกาลตรุษจีนวงเล็บ ที่ผ่านมานานแล้ว วงเล็บตรุษจีนที่ผ่านมานานแล้ว ขออั่งเปาสามร้อยวันได้หรือไม่ ขออั่งเปาสามร้อยวันได้หรือไม่ เฮียจะแจกอั่งเปาให้อิงฟ้าไหม มาลุ้นกัน ตอนนี้นะจ๊ะ เงินทุนร่อยหรอ เงินทุนร่อยหรอ เบ็ดไม้ละห้าสิบ มาดูว่าจะไปต่อได้ไหม มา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  <gasps> โอ เอ็ม จี รางวัลก้อนโตก้อนแรกของฉัน ไปถึงรางวัลเมกา <gasps> ฉันได้รางวัลก้อนโตระดับซูเปอร์บวกมาแล้ว สองพัน โอ้ เมื่อกี้เหลือสองร้อย บวกเพิ่มมาเป็น สองพัน ไปค่ะ สวยพี่สวยเข้าเน้นๆเลยประทัดสามมุม โอ้ เฮียใจดีจังเลยอ่ะ เฮียใจดีมากเลย โอ้ นะ บวกมาอีกร้อยห้าสิบมา เราต้องเล่นเกมแบบสลับสลับ ลองเล่นเกมแบบสลับสลับ มีทั้งแบบ หมุนออโต้ด้วยนะ แบบเกมไวนะ แบบเกมหมุนธรรมดาก็มีหมดเลยนะ ทีนี้ลองก่อน ลองแบบธรรมดาสามสิบรอบ เมื่อกี้เห็นเข้าแล้วนะ เมื่อกี้เห็นเข้านะ ฉะนั้นเรามาเริ่มมาถูกทางแล้ว ตอนนี้เราเริ่มที่เบ็ดไม้ละสิบ มันทยอยเข้า จังหวะนี้เฮียทยอยแจกอั่งเปาไม่หยุด แล้วก็เข้าไม่หยุดบวกมาอีกสามสิบสวยมาก โอ้โหบวกมาอีกสามสิบ อืม ขอแบบหน้าสวยอะ ขอแบบหน้าสวยคูณห้าคูณสิบ โอ้มา ประทัดนี้ รู้สึกว่าเฮียน่าจะแบบปล่อยประทัดได้ถี่มากเลย ถ้าถ้ามีเสียงก็คือแบบดังทะลุสามบ้านแปดบ้านไปถึงหมู่บ้านเลขแปด ก็คือท้ายซอย <laughs> ทะลุไปถึงหมู่บ้าน อู้อยากได้อ่ะ อยากได้หมูทองจริงๆอยากเห็นหมูทองแบบ เรียงสวยๆเรียงตับๆมามาหมดรอบแล้วหมดรอบแล้ว อืม มาเปลี่ยนเกมบ้าง มาเปลี่ยนเกมบ้างลองสักไม้ละยี่สิบ จังหวะนี้ไม้ละยี่สิบเอาแบบปกติเนาะ แล้วก็สามสิบรอบ มา เอาแบบปกติสามสิบรอบมา มา มาหน่อย เข้าหน่อย เอาหน่อย เอาหน่อย ประทัด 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 เข้าค่ะ บวกมาร้อยหกสิบค่ะสาว พศพศพศ อืม เสียดายจัง มา ไม่เป็นไร ไปต่อค่ะ ไปต่อ อืม บวกมาอีกหกสิบนะ จังหวะดีมากอะ ถือว่า ถือว่าสุ่มเกมถูกมากเลยนะ จริงๆเกมในค่าย PG อ่ะมันมีให้เลือกหลากหลายมาก ที่สังเกตสังเกตเนี่ยก็คือแบบมีทั้งหมวดสัตว์ มีทั้งหมวดแบบสาวๆ มีให้เลือกแบบหูหลากหลาย ภาพสวยเสียงใสแจ๋วกริ๊ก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  แต่ก็เออเอามามาลองหยุดที่แบบ เกมหมู เพราะว่าอยากกินหมู และเป็นการประเดิมคลิปแรกของฟ้า ฉะนั้นมาลองลุ้นกันว่าทุนหลักพันที่ต้นคลิปแจ้งมา ทุนหลักพันนี่คือ หนึ่งพัน ด้วยนะ ทุนหลักพัน ฟ้าจะบวกได้เท่าไหร่ จริงๆอยากให้ทุกคนตั้งเป้าหมาย อยากให้ทุกคนมีเป้าหมายในชีวิต มีเป้าหมายในการทำอะไรก็แล้วแต่ นะ มีเป้าหมาย จริงๆเกมนี้ฟ้าแค่แบบ ขอบวกสัก สองพัน บวกสัก สามพัน <gasps> โอ้ โอ้ ฉันได้รางวัลก้อนโตระดับซูเปอร์อีกแล้วว่ะ ห้าร้อยบาท ห้าร้อยบาทนะแก เพราะว่ามันคูณสิบจังหวะเมื่อกี้ เห็นไหม ตอนนี้บวกมาแล้วนะ พันห้า ตอนนี้บวกมาแล้วนะ พันห้า อย่างที่บอกที่เล่าไปเมื่อกี้ ถ้าเราตั้งเป้าหมายบวก สองพัน สามพัน ถือว่าวันนี้ Mission Complete ถือว่าวันนี้ complete เลย แล้วเราจะมาลุ้นกันว่าอิงฟ้าจะทำได้หรือเปล่า มา ต่อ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  หน้า เข้าไม่หยุด เข้าไม่หยุดสำหรับ เกมไม้เบาเบ็ดไม้ละห้าบาท ออโต้ยาวๆ แต่เมื่อกี้คือแจกรางวัลก้อนโต ใช่ เมื่อกี้แจกรางวัลก้อนโต อ๋อ ว่าไม่ได้ ว่าไม่ได้ อะ มา มีไม้เบาก็ต้องมีไม้หนัก เราต้องเล่นสลับสลับ ลองดูว่าสูตรนี้จะใช้ได้ผลไหม มา อืม เข้าเลยอะ สวย หน้าสวย แตกสวย คือสวยเลยอะ หลอกหลอกเฮียด้วยนะ ไม่ใช่เราจะเล่นแต่ไม้หนักนะ เราต้องเล่นไม้ ไม้หนักสลับไม้เบาเนี่ยให้เฮียแบบมันตายใจอ่ะ ให้เฮียหมูเขาตายใจอ่ะ เข้าใจปะ ให้เฮียหมูเขาตายใจ นั่น นั่น แบบนั้น แบบนั้น แบบนั้นเลย อู้ ประทัดเฮียเข้าบ่อยจริงทุกคน ประทัดเฮียเข้าบ่อยจริงทุกคน เนี่ย ไม่ทันขาดคำ ไม่ทันขาดคำ เฮียหมูแจกประทัดเข้าแบบ รัวรัว รัวรัว แจกหนักแจกจริงแจกจัดเต็ม ตอนนี้นะ อิงฟ้ายังบวกอยู่นะทุกคน ฉะนั้น ไปต่อแบบสูตรเดิมใช้เทคนิค เทคนิคแบบเดิม ที่เล่าไปตั้งแต่ตอนแรก ที่เล่าไปตั้งแต่ตอนแรก อ่ะ มา เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า จะเป็นยังไงต่อไป อืม ทีนี้เรามาขยับเป็นแบบไม้หนัก สู้ สู้เขาสิวะอีหญิง เรามัน เรามันคนจริง รอบนี้เอาแบบเกมไวสิบรอบ รอบนี้มาแบบเกมไวสิบรอบแล้วเข้าแล้วสามร้อยบวกมาสามร้อยบวกมาสามร้อยติด โอ้โห เฮียแจก เฮีย โอ้ ฉันได้รางวัลเมกาจากถ้วยทองบวกมาสองพันน่ะ แล้วก็ประทัดเข้าอีกสองรอบติด พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก โอ้ซาร่า โอ้ซาร่ามันสุดยอดที่สุดไปเลย ตอนนี้คือบวกมาแล้ว สามพัน นี่ฉันทำ mission complete ในใจได้แล้วหรอ อย่าลืมสำหรับเป้าหมายที่เราตั้งไว้ เป้าหมายที่เราตั้งไว้ อย่า อย่าหยุด และต้องตั้งสติให้ดีๆ เราเล่นเนี่ยเราต้องมีสติแล้วก็จดจ่อ เราต้องเลือกไม้หนักไม้เบาแล้วก็เข้าสู้ นะ สลับไปสลับมา จริงๆสูตรนี้ถือว่าได้ผลเลย สูตรนี้ถือว่าได้ผลเลยสำหรับเกม Piggy Gold ค่าย PG นี้ นะ มา เพิ่มมาเป็น ห้าสิบ นะ หมุนแบบเกมไวสิบรอบ มา มา อู้ อู้ลาลา อู้ลาลา อู้ลาลาเลยอะ ของจริง ของจริง มาลองเปลี่ยน มา เทอร์โบสิบรอบ เกมไวสิบรอบ ไปได้สวย สวยพี่สวย โอ้โห เฮีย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 อื ม สักนิดก็ไม่ได้ สักนิดก็ไม่ได้ อืม อ๋อ ออกโอเค มา สามสิบรอบนะทุกคน มาลุ้น มาลุ้น มาเลย มาแล้วจ้า เข้ารัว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  โอ้อยากให้เฮียแจกหยกมั่งจัง อยากได้หยกมณีสีอ่ะ <gasps> รางวัลเมกา ไม่ต้องเอาหยกมณีก็ได้ แต่ขอประทัดคูณสิบแบบนี้ไปตลอดได้ไหม อีแม่ใจมา ฮาร์ดมาเตอร์คำใจแม่มาอะแก พอสอฉันบวกมาห้าร้อยเมื่อกี้ ประทัดอะ และประทัดก็เข้าอีก โอ้โห เอาอะไรมาต้าน เอาอะไรมาต้านจ๊ะ จังหวะนี้ จังหวะนี้ อืม ถือว่าเราเดินทางมาถูกทาง อือถ้าเมื่อกี้นะ แบบเมื่อกี้อีกรอบนะ จะดีมาก จะดี ดีต่อใจ <laughs> มันจะดีต่อใจ <gasps> นี่ก็ดีต่อใจ เพราะบวกมาอีกห้าสิบ มันเข้า เฮียปล่อยประทัดคือเข้าถี่เข้าบ่อยมาก อีเจ้ มันคูณสองจ้า รางวัลก้อนโตแตกอีกแล้วค่ะ แตกอีกแล้วค่ะ ได้รางวัลเมกามาสองร้อย โอ้โห โอ เอ็ม จี ประทัดเข้าอีกสามสิบ อื้อหือ ประทัดใดๆนะทุกคนไม่ว่าจะสามแท่งสองแท่งหรือหนึ่งแท่งก็มาเหอะ ขอแค่มาเหอะจริงๆ มาแค่มาเลย มาเปลี่ยนเกมบ้างแบบเบาๆนะทุกคน เกมไวสามสิบรอบ เริ่มเลย ไง ขอดูหน่อย อืม ทุกเม็ด ทุกเม็ด ขออั่งเปา เฮียก็บอกเอาไปสิจ้า เออ เอาจริงๆทุกคนเฮียโยนซองบ่อยมากนะ สังเกตปะ เฮียโยนซองบ่อยมากรอบนี้ มันเพลินมากถ้าเรารู้จังหวะการเล่น มันเพลินมากถ้าเรารู้จังหวะการเล่นทุกคน อันนี้คือคำจริงๆสำหรับ การเล่นเกมเลย คือมันแบบ ใจมันต้องนิ่งนะ และเราจะต้องรู้จังหวะ แล้วก็มีการสลับ มีขึ้นมีลงนะทุกคน ตอนนี้บอกเลยว่าบวกมาแล้ว สามพัน บวกมาแล้ว สามพัน อ่ะ แก เฮียแบบสั่น สั่นซองไม่หยุดบอกอยากแจกอีก อ่า ก็ไปดีครับ นอนๆ ก็ไปเลยดีครับ มา ขอแบบธรรมดาบ้าง สิบรอบ มา เล่นแบบไม้หนักบวกมาแล้ว หกร้อย ไม้หนักบวกมาแล้ว หกร้อย ดิฉันได้รางวัลก้อนโตบวกมาอีก สามพัน โอ้ บวกมาอีก หกร้อย เฮียหมูให้จังหวะได้ให้จังหวะให้ดิฉันหายใจหายคอสักนิดนึงนะคะ อ่ะทุกคนเปลี่ยนเกมมาเป็นเกมแบบ ไม้เบาสิบรอบบ้าง เนาะ อยากให้เฮียจับทางเราถูก อยากให้เฮียจับทางเราถูก ถือว่าบอกแล้วนะ ถือว่าบอกแล้ว <gasps> ยกมานี้สิ เขาเรียกว่าเขียวเหนียวซับนะ รับมาอีก เจ็ดร้อยห้าสิบ นี่มันซับก้อนโตจริงๆ เขาบอกขอหยกก็ได้หยก ขอถ้วยทองก็ให้ถ้วยทอง <sighs> ยังใจดีแถมประทัดมาให้ทีทีอีก พิกกี้โกคือเฮียแจกซองไม่ยั้ง แจกซองไม่หยุด ไม่หยุด มา แบบเกมไว สามสิบรอบ ไม้ละสิบ ยาวยาว ยาวยาว คืนนี้ยังอีกยาวไกล ทุกคน คืนนี้ยังอีกยาวไกลนะสือเออ ไปเลยค่ะ พอสอประทัดเข้า เข้าอีก สามสิบบาท จังหวะแบบเนี้ย มันเหมือนเป็นการ เอ่อ ดูการหมุนของเฮียหมูนะว่า เฮียหมูเขาจะปล่อยเกมช่วงไหนทุกคน ฉะนั้นเราต้องกะดีๆ เราต้องดูดีๆ แล้วก็เลือก เบ็ดไม้แบบทั้งเบาและสูงสลับสลับกัน ตอนนี้บวกมาเกินคาด บวกมาแบบเกินเป้าหมาย แก ทุนหลักพัน ตอนนั้นมีพันเดียวอะ ตอนนี้บวกมาแล้ว เจ็ดพัน รวม แปดพัน มาเล่นไม้หนัก ขอแบบสิบรอบไปเลย แบบขอแบบแตกแตก ขอแบบแตกแตน ป่าทัด อืมเสียดาย เฮียหนูเบ็ดไม้ละสองร้อยนะ ใจดีกับฉันหน่อย อืม มาช้าไปหน่อยคูณห้า แน่อย่ามาวิ่งตา มีมาวิ่งตานะ ทุกคน จังหวะนี้ไม่ได้แล้ว ทุนหัวภาพเลย เราจะต้องปรับ เมื่อกี้ถือว่าหลงทางแล้วกัน มา เกมไว สามสิบรอบ มาลองลุ้น บวก สามร้อย มา มาไหมหยก <gasps> โอ้ นิดเดียว นิดเดียว นิดเดียวจริงๆ โอ้โห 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 เข้าทุกดอก เข้าทุกเม็ด ไว้ใจประทัดสิคะ <laughs> ไม่ว่าจะสามอัน สองอัน หนึ่งอัน เฮียแจกประทัดไม่หยุด ตั้งแต่ต้นคลิปนะ ก็ยังแจกประทัดไม่หยุด เนี่ย แล้วก็คือบวก บวกแบบยาวๆ บวกแบบต่อเนื่อง บวกแบบสวยพี่สวย แตกแตน เฮีย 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 ฉันได้รางวัลก้อนโต บวกมันหนึ่งพันบาท สุโขย ไปต่อฮะ ไปต่อฮะ โอ้ รางวัลเมกา รางวัลซูเปอร์เมกา บวกมาสี่พัน พอฉันได้ประทัดคูณห้า สวยมาก สวยมาก บวกมาแล้วตอนนี้รวม เก้าพัน เก้าพันเก้า โอ้โห โอ้โห ทุกคน เกินฝัน มันอิ่มความสุขจนล้นออกปากอยู่แล้ว นอนตะแคงยังไม่ได้เลย มันจะไหลออกทางหู <laughs> มา เกมแบบช้าๆสิบรอบบ้าง หลอกเฮียหน่อย ขอหลอกเฮียบ้าง ขอหลอกเฮียบ้าง แบบเบาๆ เบ็ดเบาๆ ไม้ละห้าบาท นะ เราเหมือนแบบ แอบแอบแกล้งแกล้งทำให้เฮียแบบตายใจ หรือเราจะตายใจ เฮ้ย เอาไง มา อย่าหลอกกันนะเฮีย อย่าหลอกกันนะ อย่ามาหลอกให้ดีใจนะ ไม่อยากดีใจเก้อนะ โอ้ ฉันได้รางวัลก้อนโตบวกมาห้าสิบ ไง ไง สวย สวยแพง สวยแพงแบบผ่อนไม่ไหว สวยแบบ สวยหวาน สวยหวานแบบหวานน้ำผึ้งเดือนห้า คือแบบ จังหวะนี้เลย จังหวะนี้เลย อีกนิด ขออีกนิด ขออีกนิด คือตอนนี้ยังแบบเบ็ดไม้เบานะทุกคน จังหวะตอนนี้อิงฟ้ายังเบ็ดไม้เบาอยู่ ก็ยังเข้า เข้าแบบสวยเลยอะ เข้าแบบสวยอะอืม เข้าอีก ว้าว amazing amazing ว้าว มันเกินต้าน มันเกินฝัน เปลี่ยนเป็นเกมเร็ว ห้าสิบรอบเริ่ม โอ้โห พอห้าสิบรอบเฮียบอกว่า แจกเลย แต่ไม่เข้า <laughs> แจกเลย อ๋อ เข้า เข้า อืม เสียดายแฮะ เฮียแบบปล่อยนะ ถือเฮียหมูวันนี้เฮียหมูปล่อยมากๆ สำหรับทุกคนที่อยากเห็นอะไรที่มันแบบเพลินๆลื่นๆเจริญหูเจริญตาวันนี้เฮีย Piggy Gold ปล่อยไหล ปล่อยไหลแบบไม่มีเกลือนะจ๊ะ นะจ๊ะ Piggy Gold ค่าย พี จี ปล่อยไหลแบบสนุกสนุก ปล่อยไหลแบบจอยจอย <laughs> ปล่อยไหลแบบจอยจอยไม่มีอะไรมากัน ไหลลื่น แตกแตน แบบไม่มีอะไรมากั้น ความสวยของฉันยังต้านไม่ไหวเลยแก เออ เอาสิ เออ จังหวะนี้คือแบบ บวกเพลินๆนะ เพลินๆจริงๆ เพราะว่าเข้าทุกดอก เข้าทุกการหมุน มา เป้าหมายวันนี้คือ complete แล้ว แต่เป้าหมายของนาทีเนี้ย ขอได้ไหม ขอจังหวะแบบเลขหมื่นแตกได้ไหม เทอร์โบเกมไวสิบรอบเริ่มเลย ขอได้ไหมเฮีย ขอได้ไหม ขอก็ให้เข้ามาอีกหกร้อยจ้า มา มาร่วมลุ้น ร่วมลุ้นกับอิง ร่วมลุ้นกับอิง ว่าหมื่นจะแตกไหม ขออีกแค่รอบเดียว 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 เกมไวหน่อย เกมไวหน่อย อืม มา มา เฮีย เฮีย ขอสวยๆ หน้าสวยแบบนี้ชอบ บวกมาอีกหกร้อยหน้าสวยแบบนี้ก็ชอบ บวกมาอีกหกร้อย ใกล้แล้วทุกคน ใกล้ อู้ อีกนิด ขออีกนิด ขออีกรอบเดียว รอบเดียว <gasps> อีกรอบเดียว รอบสุดท้าย ขอรอบสุดท้าย <gasps> หมื่นแตก หมื่นแตกอะทุกคน จังหวะนี้คือ เปลี่ยนเกมหลอกเฮียด้วยนะ เปลี่ยนเกมหลอกเฮียนะ จังหวะนี้ให้มันเป็นหมุนแบบสวยๆ จังหวะนี้ให้หมุนทิ้งแบบสวยๆเลย เพราะเป้าหมายวันนี้สำเร็จแล้ว เราได้ บวกมาเป็นสิบเท่า เอาไปช้อปปิ้งแบบสนุกๆได้เลยอะ บวกมาแบบสิบเท่า ทุน หนึ่งพัน บาท ตอนนี้บวกแล้วทุนรวม หนึ่งหมื่น บาท ภูมิใจปะ อย่างนี้ต้องเรียกว่าอะไร อย่างนี้สถาปนาตัวเองเป็นเจเจได้ยัง เจเจ เจเจอิงฟ้า พาแตก Miss พี จี เดินทางมาถึงจังหวะนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ ร่วมสนุกพูดคุย และเดี๋ยวเจเจอิงฟ้าจะพาทำอะไรสนุกสนุกดูเพลินๆแบบนี้อีก เช่นเคย นะจ๊ะ นะจ๊ะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กริ๊ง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  รอไปด้วยเด้อ ขอปิดแบบสวยๆ นะจ๊ะ ไปละทุกคน see you อืม